การกล่าวทั้งนี้หลวงตาไม่ได้กล่าว เพื่อความโอ้อวด แม้เม็ดหินเม็ดทรายไม่ปรากฏเลยคิดดูเก็บธรรมประเภทนี้ประเภทไหน ประเภทที่บริสุทธิ์พุทโธหลุดพ้นแล้วจากกิเลสทั้งปวงโดยชอบตามสกธรรม มาเป็นเวลา49 ปีนี่แล้ว ตั้งแต่ปี 2493 วันที่ 15 พฤษภาคม เนี่ยปี 2493 บนวัดดอยธรรมเจดีย์จังหวัดสกลนคร ธรรมประเภทนี้ได้ ประกาศกังวานขึ้นที่ใจดวงที่หลุดพ้นนี้ ประหนึ่งว่าฟ้าดินถล่ม สะเทือนสะท้านไปหมดในข้อนี้ก็มีเรื่องที่จะสาธกพอเป็นสักขีพยานกันได้ ในคราวที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรม ปรากฏว่าสร้างกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอปมาโนจะโอราโรโอภาโซโลเกปาตุละโหสิ อายัญจะดัสสะสีโลกธาตุนี่ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้นั้นโลกธาตุ หมื่นโลกธาตุได้สนั่นหวั่นไหวเสียงสะเทือนสะท้าน ทั่วโลกธาตุไปหมดในขณะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ เราเป็นเพียงตัวเท่าหนูนี้มันก็ทำให้ตื่นเต้นภายในขันธ์ ถ้าพูดภาษาของโลกเขาล่ะจนกระทั่งเหมือนกับว่าลืมเนื้อลืมตัว กระเทือนหมดทั้งร่างกายและจิตใจส่วนใจที่บริสุทธิ์นั้นไม่มีอะไรแต่ขันธ์นี่สิ ขันธ์ตื่นเต้น ขันธ์ มีความ ตื่นเต้นเป็นกำลังถึงกับร่างกายไหว แล้วน้ำตาล่วง ไหลลงเหมือนน้ำเหมือนท่าจากตาของเราเอง เพราะความตื่นเต้นในหลักธรรมชาติที่เลิศเลอที่สุดซึ่งเกิดมาไม่เคยคิดเคยคาดเคยฝันว่าจะได้รู้ได้เห็น ว่าจะได้ทรงไว้ซึ่งธรรมประเภทที่พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ท่านทรงไว้บัดนี้ได้รู้แล้วได้ทรงไว้แล้วไม่ทูลถามแล้วซึ่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และสาวกทั้งหลายไม่ทูลถามท่านแล้ว เพราะเป็นธรรมชาติอันเดียวกันรู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกัน สันทิฏฐิโก รู้เองเห็นเองในธรรมอันสุดยอดที่แล้วไม่จำเป็นต้องทูลถามพระพุทธเจ้าพระองค์ใดแม้พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมขึ้นมาแต่ละพระองค์พระองค์ก็ไม่ปรากฏว่าพระองค์ถามใครและเรียกใครมาเป็นสักขีพยานแห่งธรรมที่ทรงรู้ทรงเห็นนั้นพระสาวกอรหันต์ทั้งหลายรู้ธรรมตามพระพุทธเจ้าก็ไม่จำเป็นจะต้องไปทูลถามพระพุทธเจ้าอีกแม้พระองค์เดียวไม่เคยปรากฏเพราะเป็นธรรมประเภทเดียวกัน รู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกันหายสงสัยอย่างเดียวกันประจักษ์ประหนึ่งว่าโลกธาตุไหวไปในเวลาที่กิเลส ในนามของในศัพท์ของภาษาศาสนาท่านว่า อวิชชาปัจจยาสังขารา อวิชชานั้นแลพาให้สัตว์เกิดสัตว์ตายแบบความทุกข์ความทรมานทั้งหลายฝังอยู่ภายในจิตตลอดมาถ้าถอนมันไม่ได้ก็จะฝังใจพาให้เกิดแก่เจ็บตายอย่างนี้ตลอดไป บัดนี้อวิชชาปัจจยาสังขารานี้ได้ขาดสะบั้นลงจากใจใจได้ดีดขึ้นจากอวิชชานี้ประหนึ่งว่าฟ้าดินถล่มภายในกายในใจของเรานั้นเวลานั้น แล้วน้ำตาไหลพรากพรากพรากโดยไม่คาดไม่ฝันเพราะความอัศจรรย์แห่งธรรมทั้งหลายที่ได้รู้ได้เห็นในขณะนั้นด้วย เพราะความอัศจรรย์ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ขึ้นมาโดยไม่มีใครบอกใครสอนพระองค์ทรงรู้เองเห็นเองมานั้นด้วย แต่เรานี่ได้รับการอบรมสั่งสอนแทบเป็นแทบตายจากพระพุทธเจ้าจึงได้มารู้มาเห็นแดนอัศจรรย์อย่างนี้ก็อดอัศจรรย์ธรรมทั้งสองประเภทนี้ไม่ได้ คืออัศจรรย์พระพุทธเจ้า ที่ไม่มีใครบอกใครสอนเลยอยู่ๆก็ผุดขึ้นมา ในท่ามกลางแห่งอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค โดย ไม่ต้องไปถามใครแต่เราต้องได้รับการแนะนำสั่งสอนจากพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าสวากขาตธรรม ตรัสไว้ชอบแล้วทั้งทางธรรมทางวินัยการก้าวเดินเพื่อความหลุดพ้นจากทุกข์เราได้นำเอานั้นมาเป็นแนวทางเดินของเราเราจึงได้หลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งหลายตามแนวทางที่ท่านสอนไว้เรียบร้อยแล้วนั้นแต่พระพุทธเจ้าไม่ทรงมีใครแนะนำสั่งสอนทุกๆพระองค์เป็นสยัมภูทรงขนขวายเองทรงรู้เองเห็นเองกันทั้งนั้น นี่แหละเรื่องความอัศจรรย์ คือผลแห่ง ธรรมจากพุทธศาสนาของเรา ประกาศกังวานเป็นมัชฌิมาคือความพอเหมาะพอดีกับการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ตลอดเวลา ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เสมอต้นเสมอปลายตลอดมานรกมีสวรรค์มีพรหมโลกมีนิพพานมี เปรตผีเทพบุตรเทวดามีเป็นชั้นชั้นภูมิภูมิจำนวนเต็มโลกธาตุนี้มี เป็นธรรมชาติที่สม่ำเสมอเคยมีมาดั้งเดิมใครจะลบล้างไม่ได้ในสิ่งเหล่านี้ พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสรู้ก็มาตรัสรู้สิ่งที่มีอยู่ทั้งหลายเหล่านี้ทุกๆพระองค์ตรัสรู้แบบเดียวกัน เพราะสิ่งเหล่านี้มีมาก่อนพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาแล้วพออุบัติขึ้นมาก็มาพบมาเห็นสิ่งเหล่านี้เช่นบาปบุญนรกสวรรค์ พรหมโลกนิพพานเปรตผีประเภทต่างๆนับจำนวนไม่ได้ปรากฏขึ้นในพระทัยเวลานั้นเพราะสิ่งเหล่านี้มีบ้านเดิมแล้วพอตรัสรู้ปึงขึ้นมาเท่านั้นก็เห็นทันทีแต่ก่อนไม่รู้ไม่เห็นเหมือนกับหลับตา สิ่งใดมีอยู่ก็ไม่เห็นไม่รู้แต่เมื่อลืมตาขึ้นแล้วสิ่งที่มีอยู่มากน้อยขนาดไหนจ้าไปหมดเลยนี่จิตใจที่หลุดพ้นจากอวิชชาความปิดบังให้มืดมิดปิดตาได้ พังทลายลงไปจากใจตรงนั้นแล้วใจเป็น ความสว่างกระจ่างแจ้งครอบโลกธาตุสว่างไสวเห็นไปหมดทั่วทุกดินแดนเกินคาดเกินหมายเกินด้นเกินความด้นความเดาใครๆเสียทั้งนั้น จะเป็นที่แน่ใจสำหรับผู้ที่รู้ที่เห็นผู้ที่เป็นอยู่นี้เท่านั้นนอกนั้นหาใครมาเป็นพยานไม่ได้ นอกจากท่านผู้บริสุทธิ์อย่างเดียวกันแล้วไม่ต้องถามกัน เป็นของบริสุทธิ์อย่างเดียวรู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกันเช่นพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์หรือพระสงฆ์สาวกเนี่ย องค์ไหนบ้างที่มาถามกันว่าบาปมีไหมบุญมีไหมนรกมีไหมสวรรค์มีไหมนิพพานมีไหมไม่มี พระองค์ใดแม้พระองค์เดียวที่จะแหวกแนวมาถามอย่างนี้ไม่มีเพราะเป็นของอย่างเดียวกันรู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกันถามกันหาอะไรยกตัวอย่างเช่นศาลากลางหลังใหญ่ๆนี่นะ <coughs> ที่เรานั่งประชุมฟัง การอบรมและบริจาคทานอยู่เวลานี้ เมื่อต่างคนต่างมาเห็นศาลากลางหลังใหญ่โตมากที่สุดทางภาคอีสานของเรานี้ใครสงสัยว่าใหญ่หรือไม่ใหญ่ เล็กหรือไม่เล็กตาเราเห็นทุกคนใจเรารู้ทุกคนนี่ก็ไม่ต้องถามกัน ถ้าสงสัยก็ดูเสียเดี๋ยวนี้เพราะเรานั่งอยู่กลางศาลานี้ดูได้รอบด้าน ถ้าเรายังสงสัยอยู่ก็ให้ดูให้รอบด้านนี่ก็เหมือนกัน เรื่องบาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานพวกเปรตพวกผีอสุรกายประเภทต่างๆนับจำนวนไม่ได้เต็มโลกธาตุนี้พระพุทธเจ้าทรงสว่างจ้าด้วยพระจักษุญาณเท่านั้นมองเห็นทะลุปูโปร่งไปหมดโดยไม่ต้องถามใครเช่นเดียวกับเรามองดูศาลากลางหลังใหญ่ๆนี้ทะลุปูโปร่งไปหมดไม่ต้องถามใครเช่นนั้นเหมือนกัน นี่ละธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นธรรมของจริงมาดั้งเดิม นี่เป็นของจริงลบไม่สูญ นรกใครจะไปลบนรกได้มีหรือพระพุทธเจ้าลบ ทุกพระองค์ตรัสรู้ขึ้นมาแล้วยังไม่สามารถจะลบนรกให้ขาดสูญไปได้สวรรค์ก็ลบไม่ได้สวรรค์มีกี่ชั้นท่านก็บอกไว้ว่า6ชั้นนะ ตั้งแต่ชั้นจาตุมขึ้นไปจนกระทั่งถึงชั้นปรินิมมิตวสาวดี6ชั้น จากนั้นก็พรหม16ชั้นใครไปลบได้ไม่มีใครลบได้นรกอเวจีมีกี่หลุมตามหลักตำราท่านแสดงไว้ว่ามีถึง25หลุมนี่มีมาดั้งเดิมมีกี่กับกี่กันมาแล้วสัตว์ ที่ตกนรกไปนี้กี่กับกี่กันตกแล้วอยู่ตลอดเวลาอยู่อย่างนี้ใครจะไปลบนรกเมื่อลบนรกหมดแล้วจะให้สัตว์นรกไปอยู่ที่ไหนตั้งแต่นักโทษเขาทำความชั่วช้าละโมกจับได้เขาจะมีคุกมีตารางเป็นเรือนขังเรือนอยู่ของเขานี่สัตว์นรกทั้งหลายทำบาปทำกลางอย่างมอมแมมไม่รู้เนื้อรู้ตัวทำด้วยความเพลิดเพลิน เวลาตายลงไปเมืองผีแล้วนรกเมืองผีไม่มีให้สัตว์นรกอยู่แล้วกลับมารบกวนชาวมนุษย์เราให้เดือดร้อนวุ่นวายเพราะสัตว์นรกไม่มีที่อยู่บ้านแตกสลายขาด เพราะนรกถูกลบหมดแล้วอย่างนี้ไม่เคยมี มีอยู่ชั้นใดก็มีอยู่ชั้นนั้นและลบล้างไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าองค์ใดมาตรัสรู้ก็ไม่เห็นแบบเดียวกันลบล้างมาได้เดียวกันไม่ว่านรกไม่ว่าสวรรค์ ไม่ว่าสิ่งใดๆพวกเปรตผีสัตว์ประเภทต่างๆที่มีอยู่เป็นอยู่จะลบล้างไม่ให้มีไม่ได้เพราะสิ่งเหล่านี้เคยมีมาดั้งเดิมแต่พระพุทธเจ้ายังไม่อุบัติ มีมาอยู่แล้วเมื่อมารู้ขึ้นมาก็ไปเห็นสิ่งที่มีอยู่นี่แหละธรรมของพระพุทธเจ้าทรงแสดงตามสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ทั้งหลายจึงเรียกว่าสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วทุกอย่างว่าบาปมีจริงๆใครจะไปลบล้างไม่ให้เป็นอื่นไปไม่ได้บุญมีจริงๆใครกล้าหาญชาญชัยต่อบาปต่อกรรมว่านรกไม่มีก็เอาให้สร้างลงไปสร้างความชั่วช้าลามกเวลามีลมปากมีลมหายใจอยู่นี่เอาให้กิเลสเอาเป็นเครื่องมือมาอวดอ้างท้าทายพระพุทธเจ้าว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีเราอยากทำอะไรก็ทำกิเลสใส่ลงไปให้ทำความชั่วช้าลามกด้วยความโลภความโกรธราคะตัณหาเต็มกำลังความสามารถเวลาหัวใจขาด สะบั้นลงไป จากร่างกายนี้แล้วคำว่านรกสวรรค์มีหรือไม่มีก็ตามเพราะนรกไม่มี ห่างมีไกลเท่านั้นกิโลเท่านี้กิโลเหมือนจังหวัดนี้ไปสู่จังหวัดนั้นอำเภอนั้นไปสู่อำเภอนี้เลย พอหัวใจขาดทีเดียวก็ตูมเลยลงนรกตามที่พระเจ้าทรงสั่งสอนมาแล้วไม่ผิดพลาดแม้แต่พระองค์เดียวที่มาสอนแบบเดียวกันนี้ เนี่ยใครอยากจะกล้าหาญชาญชัยต่อนรกว่านรกไม่มีให้กิเลสหลอกลวงว่านรกไม่มีเวลาตกนรกกิเลสไม่ได้ตกนะเราเป็นผู้ตกเพราะเราหลงกลของกิเลสเราโง่ เราหลงกลของกิเลสไปตกนรกได้รับความทุกข์ความทรมานก็คือเรานั่นแหละนี่เวลาเรามาเกิดเป็นมนุษย์นี่อะไรบังคับให้เรามาเกิดเรารู้ตัวผู้บังคับไหมเราก็ไม่รู้เพราะอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วของเรานั่นแหละที่พาให้เรามาเกิดเป็นมนุษย์สูงต่ำดำขาวมีทุกข์มีจนมี ชั้นมีภูมิต่างกันเพราะอำนาจวาสนาบุญญาภิญญาสร้างมามากน้อยต่างกันก็เป็นผลของแต่ละคนละคนที่สร้างมาทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วเพราะงั้นเราเป็นชาวพุทธขอให้พี่น้องทั้งหลายได้นำธรรมะนี้เข้าสู่ใจ ให้จิตใจได้ใกล้ชิดติดพันกับธรรมเราจะมีที่ยึดที่เกาะ ถ้ามีแต่ใจรวนเลไปด้วยอำนาจของกิเลสโดยถ่ายเดียวแล้ววันย่างค่ำมันจะไม่พาอิ่มพอเลย ไม่ว่าจะอยากจะหิวจะโหย ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายอยากรู้อยากเห็นอยากได้ยินอยากฟังอยากดมกลิ่นลิ้มรสตลอดเวลาด้วยความทะเยอทะยานหาวันอิ่มพอไม่ได้นะ ถ้าหากว่ามีธรรมเข้าไปแล้วอยากดูอะไร อันใดที่เป็นโทษไม่ดูนี่แปลว่าทำหักห้ามไว้แล้วเหยียบเบรกห้ามล้อไว้แล้วอยากทำนี่คือมันเป็นความชั่วไม่ทำนี่คือทำห้ามไว้แล้วเราก็ไม่ทำตามความอยากที่กิเลสหลอกลวงไปเราก็ไม่เสียคน เมื่อเราไม่ทำตามความหลอกลวงของกิเลสเราก็ไม่เสียคนเพราะเราเชื่อธรรม เราปฏิบัติตามธรรมเราเป็นคนตาบอดเกิดมาก็ไม่ทราบแล้วเกิดมาจากภพใดแดนใดเกิดมาด้วยความตาบอดอยู่เวลานี้ก็อยู่ด้วยความตาบอด ไม่ทราบว่าตายแล้วจะไปที่ไหนไปเกิดที่ไหนอีกเราก็ไม่รู้เราอยู่แบบด้นๆเดาๆเกาหมัดหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้อยู่แบบเลื่อนๆลอยๆมาเกิดก็มาเลื่อนๆลอยๆตามกรรมใสให้มา แล้วเวลาอยู่ก็อยู่เลื่อนๆลอยๆให้กิเลสลากไปไถมาอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเวลาตายไปแล้วหาหลักเกณฑ์มาได้ความล่มจมก็คือเรานั่นแหละผู้หาหลักเกณฑ์ไม่ได้นั่นเองจะเป็นผู้ใดไปถ้าไม่เชื่อธรรมเพราะฉะนั้นจงเราเป็นชาวพุทธขอให้ต่างคนต่างเชื่อธรรมนำธรรมเข้ามาใกล้ชิดติดพันกับตัวเอง กรรมสากโกหิกรรมดายาโดกรรมโยนิกรรมบันทุกรรมบติสรนายังกรรมังกลิสันติกัลยาณังวาปาปักกังวาตัสสะดายาลาภวิสันติ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตัว มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นผู้ให้ผล ใครทำกรรมอันใดไว้เช่นทำบาป ก็ดีทำบุญก็ดีบาปบุญจะเป็นของคนนั้นคนอื่นไปรับแทนไม่ได้นี่เรียกว่าหลักธรรมพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ว่าพวกเรามีกรรมเป็นของตนทุกคนกรรมแปลว่าการกระทำ กระทำดีเป็นผลดีขึ้นมากระทำชั่วเป็นผลชั่วขึ้นมาไม่มีที่ว่าที่แจ้งที่ลับ ที่นั่นที่นี่ไม่มีในกรรมใครเป็นผู้ทำแจ้งชัดเจนแล้วกับผู้ทำไม่จำเป็นต้องไปหาที่ลุ่มๆดอนๆที่ลับที่แจ้งที่ไหนไปหาว่ากลางวันกลางคืนจึงทำกรรมได้ไม่มีผลอย่างนี้ไม่มี มันแจ้งขาวดาวกระจ่างอยู่กับการทำของเราเองทำดีอยู่ที่ไหนก็ดีทำชั่วอยู่ไหนก็ชั่วไม่ว่าทำที่แจ้งที่ลับดีชั่วด้วยกันเป็นผลดีชั่วด้วยกันทั้งนั้นนี่ถ้าเราเชื่อกรรมเราต้องระมัดระวัง ในสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย เรียกว่าสร้างกรรมมันดีไว้ในตนเฉพาะอย่างยิ่งหลักใจ หลวงตาเป็นห่วงพี่น้องชาวไทยของเรามากทีเดียวเพราะเป็นชาวพุทธด้วยกัน แต่หาหลักยึด ของใจไม่มี ใจไม่มีพุทโธใจไม่มีธัมโมใจไม่มีสังโฆ ใจไม่มีการอบรมจิตใจของตนเพื่อความสงบด้วยสวดมนต์ภาวนาจิตภาวนาบ้างเรียกว่าไม่สร้างเรือนใจ ไม่ใจก็ไม่มีที่ยึดที่เกาะเกาะแต่รูปแต่เสียงแต่กลิ่นแต่รสเกาะแต่ดินแต่อิฐแต่ทรายแต่หินแต่ปูนเกาะแต่ยศถาบรรดาศักดิ์ นั่นมันเกาะลมๆแรงๆมันเป็นเรือนของกาย เวลาอยู่เรามีบ้านมีเรือนมีรถลาเครื่องใช้ไม้สอยเราก็อยู่ได้เรามีกายเป็นความมีเรือนกายเครื่องใช้ไม้สอยของกายสะดวกแต่ใจนั้นดีดดิ้นหาที่พึ่งที่เกาะไม่มีเนี่ยมันขาดอันใหญ่หลวงมากนะใจขาดที่พึ่งมาก เพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นเรือนใจเป็นเรือนของกายเป็นที่พึ่งของกายเวลากายสลายลงไปแล้วสิ่งเหล่านั้นหมดความหมายหมดทุกอย่างไม่มีอะไรมีความหมายที่จะสนับสนุนคนนั้นให้มีความสุขความเจริญได้เลยนอกจากธรรม ภายในใจที่เป็นเรือนใจเท่านั้นเพราะฉะนั้นจงพากันสร้างเรือนใจขึ้น ให้มีอย่าลืมพุทโธ อย่าลืมธัมโมสังโฆสติธรรม ตั้งสติไว้กับตัวเสมอ จะทำดีทำชั่วประการใดเราอยากให้เข้าใจว่าไม่มีใครรู้ใครเห็นตัวเรานั่นแหละดูเราเห็นเราเราเป็นผู้ทำเองประจักษ์อยู่กับใจของเรา จึงไม่มีที่แจ้งที่ลับมันแจ้งอยู่กับตัวเองของผู้ทำทั้งการทำดีทำชั่วทุกอย่างให้เชื่อตรงนี้ถ้าเชื่อกรรมพระเจ้าอย่าไปหาทำในที่ลี้ลับลับว่าเขาไม่เห็นก็เราเห็นอยู่นั่นเวลาตกนรกที่แจ้งไม่ได้ไปตก ที่ลับไม่ได้ไปตก ที่มืดไม่ได้ไปตกนรกคนนั้นคนนี้เขาไปเห็นหรือเขาเห็นก็ตามเขาไม่ไปตกนรกเราเป็นผู้ไปตกนรกเองเพราะเราเป็นผู้ทำเองกรรมเป็นของเราที่เรียกว่ากรรมสะโกหินะ เราเป็น กรรมเป็นของเราเองจะแบ่งสรรปันส่วนให้ผู้อื่นแบ่งหนักแบ่งเบาไปช่วยอย่างนั้นไม่ได้ต้องเป็นเรื่องของเราเองนี่เมื่อเป็นเช่นนั้นเราต่างคนจึงต่างให้ พยายามช่วยเหลือตัวเองทางด้านจิตใจให้มากอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเกินไปกิเลสมันลากมันถูไปทุกวันเวลานะไม่มีวันอิ่มพอเวลานี้เราว่าเราเรียกว่าเราเป็นชาวพุทธแต่มันกลายเป็น สาวกของกิเลส ศาสนธรรมเป็นศาสนาของกิเลสไปแล้วเวลานี้ไม่ได้เป็นศาสนาธรรมนะความโลภลากไปได้เท่าไรไม่พอเอาเป็นเอาตายเข้าว่าตายแล้วไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวแม้แต่กระดูกก็ไม่มีเหลือติดตัวเอาไปเผาไปฝังเท่านั้นเองสิ่งที่ติดตามตัวคือดีและชั่วนี่แต่เวลาเรามีชีวิตอยู่เราไม่สนใจกับความดีที่จะเป็นสาระแก่ตนไปสนใจตั้งแต่วัตถุ เข้าของเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆเรียกว่าคนลืมตัวโดยถ่ายเดียวถ้ามีธรรมภายในใจแล้วข้างนอกก็จำเป็น ร่างกายมีอยู่ต้องอาศัยสิ่งเหล่านี้ ใจก็เป็นของจำเป็นอยู่ในภพนี้มาภพนี้แล้วไปภพหน้าก็ต้องอาศัยใจใจต้องอาศัยธรรมอาศัยบุญอาศัยกุศลเป็นเครื่องฉุดลากไปดึงไปพยุงไปถ้าไม่มีบุญมีกุศลแล้วจมลงนรกเพราะคำว่านรกนรกนั้นคือความชั่วสัตว์ทั้งหลายชอบทำอยู่แล้วเป็นหลักธรรมชาติกิเลสจูงไปอยู่แล้วสัตว์ทั้งหลายมีความดูดดื่มที่จะทำตามหน้าของกิเลสความโลภความโกรธราคะตัณหาไม่มีใครจืดจาง จนกระทั่งถึงวันตายก็มีคำว่าจืดจางโลภได้จนตายโกรธได้จนตายราคะตัณหารักชอบหญิงชายทั่วไปได้จนวันตายไม่มีวันอิ่มพอเพราะกิเลสเหล่านี้ไม่มีวัย ว่าชราค่ำค่าแล้วเวลานี้ทำอะไรไม่ได้แล้วกิเลสไม่มีวัย มีคึกขนองอยู่ตลอดเวลานี่ถ้าเรา ทำตามกิเลสแล้วกิเลสจะลากไปตลอดเวลาตายทิ้งเปล่าๆหาผลหาประโยชน์ไม่ได้เลยเกิดมาทั้งชาติไม่มีสาระติดตัวตายไปก็ตายด้วยความจมนี่อย่าให้มีในชาวพุทธของเราขอให้พากันรู้เนื้อรู้ตัวตั้งสติดูตัวเองบ้างวันหนึ่งวันหนึ่งอย่าหาดูตั้งแต่ความเพลิดเพลินรื่นเริงบันเทิงที่จะพาให้เราจมโดยถ่ายเดียว ให้ดูตัวเองสติ และรู้ตัวเวลานี้วันนี้เราทำอะไรบ้าง ทำดีหรือทำชั่ว ถ้าหากว่าทำชั่วนี่ผลจะเผาเราแล้วนะถ้าทำดีความดีจะหนุนเราแล้วประหนึ่งว่าพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ หัวใจเราทุกคนทุกคนเพราะสอนเรื่องกรรมกรรมไม่ลำเอียงใครตั้งใจปฏิบัติตามจะเป็นไปตามนั้นแน่นอนเนี่ยเป็นที่น่าวิตกกับพี่น้องชาวไทยของเรา ก็อันดับที่สองนี่เป็นอันดับที่สำคัญมากที่สุด อันดับแรกคือด้านวัตถุนี่เราซ่อมแซมปลายเหตุนะ ปลายเหตุคืออะไรเวลานี้สมบัติเงินทองเข้าของของเมืองไทยเรารู้สึกว่าล่อยหลอลงไปมาก เราจึงช่วยกัน ต่างคนต่างเสียสละเพื่อเข้าไปหนุนสิ่งที่บกพร่องนี้ให้สมบูรณ์ขึ้นมาเท่าที่ควร แต่สิ่งที่วิตกวิจารณ์มากก็คือต้นเหตุได้แก่จิตใจ ถ้าจิตใจไม่มีความประหยัดมัธยัสถ์ลืมเนื้อลืมตัวในการอยู่การกินการใช้การสอยต่างๆไม่มีประมาณ อยู่อย่างนี้แล้วชาติไทยของเราก็ ไปเกาแต่ที่ไม่คันเท่านั้นเอง บำรุงปลายเหตุต้นเหตุไม่บำรุงคือสิ่งที่กล่าวเรียกเหล่านี้คือประหยัดมัธยัสถ์นี่ขอให้ทุกๆคนรู้เนื้อรู้ตัวมีความประหยัดมัธยัสถ์อย่าใช้แบบฟุ้งเฟ้อเหิมการอยู่การกินพออยู่พอกินพอเป็นไปแล้วอยู่แล้วกินแล้วใช้ไป อย่าฟุ้งเฟ้อเหิมจนเกินเนื้อเกินตัวอย่าเอาสมบัติเงินทองเข้าของของชาติอื่นมาเป็นเครื่องประดับร้านของเราประดับบ้านเมืองของเรามันจะเป็นเนื้อหนังกาฝากเข้ามา กัดกับกัดตอดชาติไทยของเราให้ล่มจมไปด้วยเพราะความเพลินในชาติของเขาแล้วเอามาประดับร้านของตนถือว่าเป็นของสวยของงาม แล้วสิ่งที่มันมากัดมากินภายในตัวของเราเพราะเอาเงินไปซื้อเขามา นั่นแหละเงินเราหมดไปหมดไปสุดท้ายตัวของเราก็ล่มจมไปได้ให้ระมัดระวัง อันไหนไม่ควรซื้ออย่าซื้อให้พยายามบำรุงชาติเดียวกัน ของที่ผลิตขึ้นมาสร้างขึ้นมาจากชาติไทยของเรานี้เป็นเนื้อแท้อันนี้เป็นของแท้เป็นเนื้อแท้ถ้าเป็นสัตว์ก็เป็นสัตว์ที่ก้นคอกเกิดขึ้นมาจากพ่อจากแม่ซึ่งอยู่ในคอกในหลักของเราในบ้านของเราไม่เหมือนสัตว์ที่ไปซื้อมาจากที่อื่นต้องเสียเงินให้เขานี่สัตว์ที่เกิดมาใน ก้นคอกของเรา วัวควายของเราเป็นสัตว์ของเราลูกเต้าของมันเกิดขึ้นมาเป็นเนื้อหนังของเราแท้นี่ก็เหมือนกันผลิตขึ้นมาในเมืองไทย สิ่งใดก็ตามให้พยายามบำรุงส่งเสริมกัน ดีไม่ดีก็ช่างเธอมันดีอยู่ที่เราใจของเราเป็นหลักมีเนื้อมีหนังมีตัวของตัวนี่เป็นสำคัญดีที่ตรงนี้สิ่งเหล่านั้นเราก็พยายามส่งเสริมกันใครมีอะไรก็ซื้อก็หากันไปอย่าหาวิ่งเต้นเพ่นกระโดดไปหาแต่เมืองนอกมาอวดกัน คนทุกข์กระตากเข็นใจหาอะไรมาประดับมันก็ไม่มีความสวยงามอะไรแหละถ้าคนมีหลักมีเกณฑ์แล้วนุ่งผ้าขี้ริ้วเดินไปนี่เขาก็นี่เศรษฐีเดินไปนี่เห็นไหมนั่น ขอให้มีเงินขอให้มีธรรมภายในใจนุ่งผ้าขี้ริ้วไปเขาก็ไม่ตำหนิเขาว่านี่คนนี้ถ่อมตนมากนะนี่คือเศรษฐีทั้งคนนะเวลาเขาเดินไปนี่นุ่งผ้าจนก็เป็นล่อนจ้อนล่อนจ้อนไปทั้งนั้นเนี่ยไอเราแต่งตัวหรูหราฟู่ฟ้าโก้เก๋เป็นนักโทษในเรือนจำไปอวดเศรษฐีมันน่าหัวเราะไหมพิจารณาสิเราจะให้เป็นแบบนั้นนะมันจะน่าหัวเราะนี่คนเมืองนอกเมืองนาเขาจะหัวเราะประเทศไทยของเรานะแล้วแต่งตัวโก้คู่โก้โก้หรูหรูไปอวดชาวเมืองนอกเขาก็จะหัวเราะนะนี่การฟุ้งเฟ้อเหิมเพราะฉะนั้นให้ยินดีในของมีอยู่แห่งชาติไทยของเราให้ต่างคนต่างสนับสนุนใครมีอะไรให้ซื้อให้หากันเป็นเนื้อหนังของเราเองบำรุงกันเองเมื่อมีคนอุดหนุนแล้วคนเราย่อมมีแก่ใจที่จะผลิต ในสิ่งต่างๆขึ้นมาสร้างขึ้นมาสุดท้ายก็เป็นของดิบของดีทันกันกับเมืองนอกเขานั่นแหละเมื่อมีต่างคนต่างอุดหนุนกันขอให้ระลึกถึงชาติไทยของเราให้มากยิ่งกว่าชาติใด วัตถุที่มาจากมาภายนอกกับมีอยู่ภายในของเราวัตถุภายในบ้านของเรามีคุณค่ามากกว่าสิ่งภายนอกนะ สิ่งภายนอกมันมาทำลายสิ่งภายในไม่ได้ทำลายมีแต่การหนุนกันขึ้นหนุนกันขึ้นนี่พูดวันนี้พูดถึงเรื่องหลักใจ หลักใจให้มีนะอย่าลืมพุทโธธัมโมสังโฆอย่าลืมการให้ทานการรักษาศีลการเจริญเมตตาภาวนา นี่เป็นหลักใหญ่การภาวนาเวลาจะหลับจะนอนวันทั้งวันตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาถึงค่ำเวลาจะนึกพุทโธธัมโมสังโฆสัก5 นาทีมันไม่ได้เที่ยวเหลือให้กิเลสไปกลืนกินหมดเวลา24 ชั่วโมงไม่มีอะไรเหลือแม้5 นาทีนอกนั้นกิเลสกลืนกินหมดอย่างนี้ใช้ไม่ได้เลยขาดทุนศูนย์ดอกตายไปด้วยความขาดทุนอยู่ก็หาสาระอะไรไม่ได้ต้องให้มีธรรมติดเนื้อติดตัวระลึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆระลึกภาวนาทำใจให้สงบเย็นภายในตัวเองนั่นแหละเรียกว่าสร้างเรือนใจขึ้นมาใจมีหลักยึดใจย่อมไม่ละสัมละสายไม่โกนกวายมีความเป็นอยู่ธรรมก็มีอยู่กับใจเป็นที่พึ่งของใจแล้วตายไปแล้วก็ไป สุขโตคือไปดีทีเดียวอยู่ดีนี่อำนาจแห่งธรรมวันนี้ได้แสดงธรรมให้บรรดาพี่น้องทั้งหลายได้ทราบโดยฐานะว่าปู่สอนหลานไม่มีอะไรถือสีถือสากันเพราะปู่สอนหลานในวัยเหล่านี้มีแต่เป็นลูกๆหลานๆทั้งนั้นน่ะหลวงตาที่นั่งอยู่บนธรรมาสน์นี่คือปู่ ปู่กำลังสอนหลานไว้นี่หลานอย่าพากันดื้อดึงนะ ปู่นี่เอาธรรมของพระพุทธเจ้ามาสอนหลานนะแล้วปู่เอาธรรมของพระพุทธเจ้ามานำชาติไทยของเรา เนี่ยศาสนาเป็นผู้นำศาสนาจึงไม่มีคู่แข่งไม่มีก๊กนั้นก๊กนี้ไม่มีข้าศึกศัตรูไม่มีผู้ใหญ่ผู้น้อยไม่มีคู่แข่ง แต่ศาสนานี้เป็น ร่มโพธิ์ร่มไทรของชาวไทยเราทั้งชาติควรที่จะได้กราบไหว้บูชาและตามเสด็จท่าน ด้วยพระโอวาทที่สอนแล้วประการใดดังที่หลวงตาบัวนำมาชี้แจงให้พี่น้องทั้งหลายทราบนี่คือนำศาสนามาแสดงนั่นเอง แล้ววันนี้ได้แสดงธรรม พอสมควรแก่เวลาหากว่าผิดพลาดประการใดแล้วก็ ระหว่างปู่กับหลานหวังว่าคงให้อภัยกันได้และต่อไปนี้ขอความสวัสดีจงมีแก่บรรดาพี่น้องทั้งหลายโดยทั่วกันเถิด